วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำหัวปลาแซลมอน ใส่เครื่องต้มยำลงไป มะขามเปียกลงไปเลยจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่พริกเม็ดใหญ่ลงไปสักหน่อย น้ำเดือดแล้วปุบปับปุบปับปุบปับ ใส่หัวปลาลงไปเลยจ้ะ หัวมันเล็กใส่ลงไปเลย กินอย่างนี้อร่อย แม่เคยทำให้กินแต่ไม่ใช่หัวปลาแซลมอน หัวปลาสวาย กินอร่อยอร่อยหัวจุ๊บจุ๊บ เอากระดูกลงไปนิดหน่อย วิญญาณปลาแซลมอน ผงชูรส น้ำปลา ตาลหน่อย เพราะเราจะต้มยำหัวปลา น้ำข้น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  นี่ก็น้ำพริกเผา ใส่นมไปหน่อย แต่ที่บ้านไม่ชอบกินต้มยำ ธรรมดาชอบกินน้ำข้นๆแซ่บหลาย ใส่นมกับพริกเผา ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อย ชิม ปิดไฟ ให้มัน เดือดจัดที่หาย ใส่น้ำมะนาว ใส่ตอนมันเดือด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 แล้วน้ำมะนาวมันจะหมดกลิ่น ใส่ผักชีลงไปเลยเพราะเราไม่มีต้นหอมผักชีแช่แข็ง อันนี้ก็แช่แข็ง ผักชีหนาม ผักชีฝรั่งค่ะผิด ทีนี้เราก็จะมาชิมอีกรอบ ยำหัวปลาของแซ่บ ของมัก ตักเสิร์ฟเลยจ้ะโอ้โหน่ากินมากๆ น้ำลายใหญ่ ถามว่าทำคลิปเนี่ยกินหมดไหมกินหมดจ้ะ โรยด้วยผักชีซะหน่อย ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วจ้ะ ต้มยำปลาหัวปลาแซลมอนน้ำข้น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  มากินกันเลยจ้า